สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่หมู่เกาะนะครับแห่งหนึ่งนะครับอยู่ท่ามกลางทะเลเลยนะครับ ระหว่างไอซ์แลนด์นะครับอังกฤษนะครับขวามือเป็นนอร์เวย์แล้วก็เป็น denmark นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เกาะนะครับกลางมหาสมุทรนะครับ แล้วก็เป็น อาณานิคมของทาง denmark นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครไปที่เกาะแห่งนี้นะครับ ก็จะต้องขอวีซ่าที่ทาง denmark นะครับ แล้วก็เกาะดู จากภูมิประเทศแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นภูเขาสูงนะครับ แล้วก็เป็นเกาะหลายเกาะนะครับ อยู่เชื่อมต่อกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เชื่อมกันทีเดียวนะครับ แล้วก็บางเกาะก็ไม่ได้มีสะพานเชื่อมต่อด้วยนะครับ บางเกาะก็ยังมีสะพานเชื่อมต่อกันนะครับ ที่แห่งนี้นะครับก็อยู่บนเส้นด้านบนนะครับของขอบโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนได้นะครับ เหมือนที่นอร์เวย์เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะนะครับเที่ยวได้นะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรฮะกลางวันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ ผมจะพาไปดูตรงนี้ฮะเป็นทัศนียภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบนะครับ แล้วก็จะมีตัวของสนามบินอยู่ด้านนี้นะฮะแต่ว่าทะเลสาบเนี่ยครับก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำเนี่ย มันไหลลงไปสู่ทะเลสาบนะครับไหลไปลงทะเลนะครับ จากน้ำทะเลสาบไหลไปลงทะเลนะครับ ก็จะเป็นทัศนียภาพที่ค่อนข้างสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะไปดูในจุดอื่นๆได้ด้วยนะครับ เราลองดูสิครับว่ามันจะมีจุดไหนพอที่เราจะลองไปดูได้ด้วยไหมครับ นะฮะอันนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับค่อนข้างที่จะแปลกตามากๆ ทะเลสาบแห่งเมื่อกี้นะครับ ก็ไหลไปลงทะเลด้านซ้ายมือนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าลองดูสิครับขวามือเนี่ยนะฮะโอ้โห มันอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่อนข้างมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามองจากมุมนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาพที่สวยงามแปลกตานะครับ แล้วก็ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็สวยงามนะครับ เนี่ยครับ หลายท่านเข้าไปถ่ายรูปมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นเมืองที่เรียกว่าสงบเงียบนะครับ คนไม่ค่อยจะมีละครับ เพราะว่าประชากรก็น่าจะมีอยู่น้อยมากนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไปเนี่ยก็คงประทับใจแน่ๆนะครับ เพราะว่ามีวิวทิวทัศน์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ใครที่ไปนี่ก็คงประทับใจไม่รู้ลืมนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆนะครับ ที่จะได้ไปเที่ยวเกาะแฟโรแห่งนี้นะครับ นอกจากว่ามีความชอบจริงๆนะครับ ดังนั้นใครที่ได้ไปนะครับ ก็อย่าลืมเอารูปมาแชร์กันนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะไปที่แห่งใดนะครับ หรือว่าอยากให้ผมไปรีวิวที่แห่งไหนเดียนะครับ ก็สามารถที่จะเขียนลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ทุกท่านติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ